และนี่คือวิธีการและความสดชื่นในตอนเช้า
Good morning, my neighbors! Fuck you, I'm sleeping! Yes! Yes! Fuck you too!
สดชื่นตรงไหนวะ เดินมายังกับบอยแบนด์ดูกระเป๋ากูสิ เอื้อ อ๋อรวย เฮ้ยไม่เพลงคุ้นจังวะ มาริโอเลย เราเป็นชายในกระจกนี่หว่า
Starting with the man in the mirror. Baby, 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 when you touch me like this.
เฮ้ย เสียงใช้ได้ มึงใส่กาแฟใส่หน้าตัวเองทำไมวะเนี่ย
If you let me inside of your world, there'll be one less lonely girl.
Oh my! Believe me, just watch. Don't believe me, just watch. Don't believe me, just watch.
Alright, okay, uh, alright, okay, alright, okay.
เล่นเองปวดหัวเอง
Everybody was kung fu fighting.
จูเต็มหน้า อะจุ้ยกันมาดักล้มเลย
Okay, I walk with a limp and I talk with a slur.
แค่ทิ้งการบ้านก็ไปต่อได้
I might wear every
So love me like you do, la la, love me like you do.
คนหลังผิวสาย
Get a blunt, roll the weed, light it up, nigga. Sippin' on gin and juice, fill up your cups, nigga.
ไม่เป็นไร กูดัง หลังคนเดียว
Question, tell me what you think about me. I buy my own diamonds and I buy my own.
คิดเหมือนกันเปล่าบีหนึ่งเหมือนกันบีสอง
Making my way downtown, walking.
ใหญ่ปะล่ะรู้มีคนตอบว่าใหญ่กว่า ทำหน้าเป็ด
Them shows is back to back to back
เอาเถอะเปลี่ยนเพลงนะพี่อะไรกูร้องอยู่อะ
If you
เออไม่เป็นไรก็ร้องได้อยู่ เดวิดแม่งทำเพี้ยอะไรวะน่ะ หลุดโลกชิบหาย และนี่ก็คือคลิปโปรดของผมในคลิปนี้นะครับ เต้นด้วยกันมาแมวเต้นไม่เป็น มาเร็ว ไม่ชอบเพลงอ่ะ มาเร็วยศแก้วแม่งจัดมา yeah อยากดูต่อปะไม่อะอยากดูต่อดิ ไม่อะพอแล้วจริงๆ งั้นกูเลิกทำแล้วนะ <gasps> อ่ะยังไงมีพิรุธ